สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่นะยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ในอย่างวัดถ้ำเพชรนาคานะครับก็เป็น เหมือนเก็บตกภารกิจแล้วกันเพราะว่าเส้นทางที่ผมพาไปเพื่อนๆไปดูพื้นที่บริเวณของ ถ้ำ ที่มีเรื่องราว หลากหลายความเชื่อเรื่องราวของความศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพญานาคปู่ฤาษี เมืองลับแล ปู่โสมที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่ต้องบอกว่าอยากให้มากัน สายบุญทั้งหลายสายลูกหลานพญานาคหรือว่าความเชื่อหลายๆสิ่งที่มีกันมานะก็ อยากให้มาลองชมกับบรรยากาศที่นี่จะสัมผัสให้เหมือนอย่างที่ผมสัมผัสนะ แต่วันนี้ เป็นภารกิจในการพามาดูกับเส้นทางที่ผมมาแล้วกัน คือเส้นทางมัน ก็น่าสนใจอยู่อย่างตรงที่ว่าเนี่ยมันเป็นเส้นทางธรรมชาติแล้วก็เหมือนเป็นการวัดใจเพื่อนๆเห็นเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดเดินทางมาเที่ยวที่นี่เนี่ย เจอกับสถานการณ์อะไรบ้างนะ แล้วก็จะบอกว่าผมมาในช่วงหน้าฝนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อันตรายเลยคือตะไคร่น้ำที่ลื่นมาก ฉะนั้นผมไม่รู้ว่าพื้นที่ที่ จะลงไป ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศเนี่ยจะ ไปรอดหรือเปล่านะ ตะกุกตะกักบ้างแต่ว่าคืออยากให้เห็นบรรยากาศว่าการเดินทางมาที่เนี่ยมันเหนื่อยมันลำบากแต่ว่าถ้าได้มาเห็นกับบรรยากาศที่ ผมได้ลงไปสัมผัสคนเดียวมานะจะ รู้สึก ได้ถึงความศรัทธาที่ เหมือนผมรู้สึกตอนนี้นะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน ยังไงวันนี้ก็ได้มีโอกาสเก็บตกก็เลยอยากเก็บตกให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศโดยรวมเลย วันนี้ก็มากับพ่อนะก็เลย ได้โชเฟอร์มา แต่ตอนนี้โชเฟอร์ลงไปละ ผมเองก็เลยต้อง เดินลงตามไปเนี่ยซึ่ง อย่างที่เห็นครับว่าเส้นทางมันไม่ได้เป็นเส้นทางที่เขาทำให้ มันเป็นเส้นทางธรรมชาตินะ แต่ว่าจุดหนึ่งที่เห็นได้เลยคือเชือก ที่มีการอำนวยความสะดวกไว้ให้ อย่างน้อยก็ไว้จับนะเพราะว่าทางมันชันมาก ได้บรรยากาศ adventure ไปอีกแบบนะ นี่นะจับเชือกไว้ได้ตลอดเส้นทาง ผมมาในช่วงหน้าฝนด้วยไงมันเลย ค่อนข้างอันตรายนะ จุดหนึ่งที่ผมอยากพาเพื่อนๆไปดู เนื่องด้วยว่าบริเวณเส้นทางที่ขึ้นมาเนี่ยมีอีกหนึ่งจุดนะที่เป็นศาล ศาลแม่ชบานะ เลยจะพาเพื่อนๆไปดูกัน กับอีกจุดศักดิ์สิทธิ์นะที่ถ้าเกิดใครเดินทางมาเที่ยวที่นี่ก็ ต้องสำรวมกิริยากายวาจาใจไว้ โอ้ตรงนี้ มันชันนะ คือถ้าเดินสองมือไม่ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าพอถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ย มือเดียวเนี่ย ต้องสไลด์ตัว แนะนำว่าให้เอาน้ำขึ้นมาด้วยนะเพราะว่าอาจจะเหนื่อยแล้วก็อย่างที่กล่าวว่าเส้นทางมัน ค่อนข้างจะสูง ผมเป็นสไลเดอร์ไปแล้วตอนนี้ โอเค คือสาย adventure อะ อย่างผมอะ ก็มันลุยได้แหละแต่ผมไม่รู้ว่า ผู้มีจิตศรัทธาที่อยากเดินทางขึ้นมาเที่ยวเที่ยวชมถ้ำเนี่ยจะ ไหวกันหรือเปล่าไง ผมเลือกวิธีสไลด์อย่างเดียวเลยนะ ไม่งั้นกลิ้ง โอ้ย เดี๋ยวนะ เสียงก๊อบแก๊บนี่ขวดน้ำนะ พกขวดน้ำขึ้นมา เนี่ยทางเป็นทางธรรมชาติอะ ขึ้นไปนี่ก็คือ เหนื่อยหน่อย แล้วทางเข้าถ้ำก็สูงด้วย ก็คงจริงอย่างที่หลวงพ่อท่านว่านะคือ ต้องแบบ จิตตั้งมั่นจริงๆอะถึงจะขึ้นมาข้างบนนี้ แต่เชื่อว่าไม่ยากเกินไป โอ้โห ต้องเกาะอย่างเดียวนะชันหน้าทิ่มได้ง่ายๆเลยนะ เนี่ย รอบข้างเป็นป่าล้วนๆเลย เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ดีจับเชือกไว้ได้แป๊บนึง ผมขอจัดระเบียบร่างกายตัวเองก่อน ไฟฉายมันหลุดจากหัวนะ ไม่ได้เป็นไรมากนะ ผมถึงได้บอกว่า มันเป็นเส้นทางที่ วัดใจมากๆอ่ะเดี๋ยวผมขอติดไฟฉายก่อน แป๊บนึงนะโอ้โหแล้วมันวางยังไงได้เนี่ย มันเป็นคลิปที่เลียวนะ ถ้าปกติดูสายท่องเที่ยวแน่นอนว่าอุ๊ย ล้ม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 โอเคไม่เป็นไรเมื่อกี้มือไปโดนนะ โอเคลุยต่อ นั่งกองอยู่กับพื้นนะตอนนี้ จับเชือกครับดีที่สุด บางทีมาหน้าร้อน ก็อาจจะดีกว่านี้นะ ไม่ลำบากมาก ยิ่งทางลงถ้ำเนี่ยผมบอกเลยว่าวัดใจมากๆกับเส้นทางบันไดวนที่สูง โอเคตรงนี้ยิ่งลื่นชัน นั่งดีกว่า โอเคตรงนี้ ลงมาก็ ใกล้แล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูศาลก่อน อุปสรรคตรงนี้ก็ มีให้เห็นตลอดเส้นทาง ตรงนี้ข้ามดีกว่า จะหักไหม อย่าหักนะ โอเคเหยียบหินไว้ก่อน เมื่อกี้ล้มก็ไม่ได้เป็นอะไรนะผมล้มบ่อยแล้ว ชิน มีเสียงคนอยู่ข้างล่างนะไม่แน่ใจว่า มีคนมาท่องเที่ยวอยู่หรือเปล่า แต่ผมก็ดับไฟไปแล้วล่ะ โอเคผมเห็นพื้นที่ด้านล่างแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วมาตรงนี้ คือ ถ้าขึ้นมาได้ระยะหนึ่งเนี่ย ฝั่งนี้น่าจะเห็นชัดเลยว่าเป็นศาลสีแดงๆเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู ไปไหว้องค์แม่กัน คือในการมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ อยากจะเน้นย้ำในเรื่องของการให้ความเคารพสถานที่นะ คือ เรามาเที่ยวนะ ก็คือ บอกกล่าวต่อท่านก็ดีนะ เพราะว่า เส้นทางที่เรามาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามี อะไรอยู่ ฉะนั้น เป็นความเชื่อที่แบบว่า ทำแล้วสบายใจก็ทำเถอะ ขออนุญาตแม่นะ ศาลเจ้าแม่ชบานะครับ นี่คือจุดบริเวณที่ มีคนมาสร้างศาลเอาไว้ เป็นจุดที่ บรรยากาศถึงเป็นป่าสว่างอย่างนี้นะ แต่ก็ขนลุกนะ รู้เลยว่าคือ ก็กราบต่อ แม่นะ คือตอนผมขึ้นมาเนี่ยผมก็มาขอ ศาลแล้วแหละ เนี่ยมันเห็นชัดเลยมันเป็นทางที่เดินเข้ามานะ ขึ้นมาได้ระยะหนึ่งอะ นี่ไม่ดีเห็นจากพื้นด้วย ผมจำได้ว่ารอบแรกที่ผมขึ้นมาเนี่ย ผมเห็นศาลแดงๆเนี่ย จากบริเวณด้านล่างเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างอีกจุดหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปผมนะ น่าจะอ๋อเลยว่าที่เนี่ยผมเคยรีวิวมาแล้วรอบหนึ่งนะ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศของ แม่ท่านนะ ก็ใครมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมมา บอกกล่าวท่านหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ก็ล้มไปโชว์แล้วนะ ก็ เป็นความเชื่อแล้วกัน <laughs> เผื่อใครมาเนี่ยมันบอกอย่างที่บอกว่ามันอันตราย ทีเนี้ยมันเป็นทางธรรมชาติเดี๋ยวลื่นๆอย่างเงี้ย โอเคตอนนี้ลงไปข้างล่างเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะที่ ต้องบอกว่าเห็นแล้วน่าจะ พอนึกภาพออกกับสถานที่สถานที่หนึ่งที่ผมรีวิวไว้ว่า น่ากลัว ในความรู้สึกผมนะ แล้ว ก็ เป็นความรู้สึกนั้นจริงๆ ความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาความขลัง บรรยากาศที่อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นด้วยตัวเองนะ โอเคตรงนี้ เอาละตรงนี้ลงมาถึง ด้านล่างแล้วนะ นี่ด้านล่างมีเหมือนรถจะมาเที่ยวนะ แต่ว่าเย็นมากแล้วแหละ ผมปิดไฟดับไฟไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะจุดที่ ถ้าเข้ามาเนี่ย เส้นทางตรงนี้จะมีการสร้าง เป็น รูปปั้นพญานาคแล้วนะ แล้วก็ทางขึ้นก็ที่เห็น ส่วนตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยดูคลิปแล้วคุ้นกับบรรยากาศตรงนี้หรือเปล่ากับ ชุดนางรำไม่ใช่สิชุดชุดสบาย ที่ <laughs> ตอนนี้ พ่อกำลังโปรโมทช่องให้อยู่นะ ก็เนี่ยเป็นจุดที่มีชุดสบายที่ผมมาในครั้งแรกนะ เรื่องแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ที่เห็นบรรยากาศป่าตรงนี้เนี่ย ฝนเหมือนจะตกลมพัดแรงกระหน่ำคือโหวันนั้นคือ เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งอะแต่วันนี้วันนี้ที่ผมมานะ ผมกลับรู้สึก สงบ ข้างในน่าขนลุกจริงแต่ผมกลับรู้สึกว่า วันนั้นที่ผมมาแล้วผมไม่กล้าขึ้นไปเนี่ยเพราะว่า ไม่มีคนนำทางแล้วก็ไม่มีคนเล่าถึงประวัตินะวันนี้พอดีได้เจอกับหลวงพี่ท่านก็ กราบขอบพระคุณหลวงพี่ด้วยนะที่ ได้พาไปนั่งสมาธิในถ้ำแล้วก็ได้ไปสวดมนต์แล้วก็ได้เห็นกับเรื่องราวบรรยากาศความศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์ความเร้นลับที่อยู่ภายในถ้ำ นี่คืออีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ อยากให้มาเที่ยวกัน วันนี้ภารกิจในการสำรวจก็ครบถ้วนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องข่าวละว่าได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ